ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน ทีมงานวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าขอเล็งเน้นๆไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างทีมแฟนบอลจอมโม้แห่งเกาะอังกฤษปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมม้ามืดจอมอันตรายจากอิตาลีอย่างหมาป่ากรุงโรม โรม่าโดยทั้งสองทีมจะลงสนามพบกันในช่วงดึกของคืนวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายนเวลา 02.00 นตรง หรือเข้าสู่ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 30 เมษายนตามเวลาประเทศไทยที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ เจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเทรนเนอร์มานิ่งโอเลกุน่าโซชา รอบที่ผ่านมาเอาชนะทีมจอมอึดจากสเปนอย่างกรานาดามาได้ด้วยผลสกอร์รวม 2 นัด 4-0 นับว่ารายการนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สมกับเป็นเต็งหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้ ตามที่เว็บไซต์พนันที่ถูกกฎหมายยกให้ตามอัตราจ่ายที่น้อยที่สุดหากเป็นแชมป์แต่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลงสนามเกมล่าสุดนั้นไม่ดูดีเท่าไหร่ เมื่อทำได้แค่บุกเสมอกับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ในเกมสงครามกุหลาบ ส่งผลให้ตอนนี้ตามหลังจากฝูงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง 10 แต้ม ยังไม่หมดหวังลุ้นแชมป์ลีก แต่โอกาสพลิกล็อกแทบจะริบหรี่เต็มทน โดยความพร้อมของขุนพลตัวหลักของพวกเขาจะขาดฟิลโจนส์และอองโตนี่มาเซียลที่ยังไม่หายเจ็บ ในรายของมาคัสแรดฟอร์ดที่เข็นลงเล่นมาเรื่อยๆทั้งที่สภาพไม่สมบูรณ์ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่เพลย์เมเกอร์ตัวทีเด็ดอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสยังพร้อมลงบัญชาเกมเช่นเคย ทีมเยือนหมาป่ากรุงโรม โรม่า ลูกทีมของโค้ชชาวโปรตุเกสอย่างเปาโล ฟอนเซกาฤดูกาลนี้เจอปัญหานักเตะแกนหลักบาดเจ็บ แทบไม่เคยได้จัดตัวแบบฟูลทีมเลยแม้แต่เกมเดียว อย่างไรก็ตามด้วยฝีมือและการจัดการที่ยอดเยี่ยมของโค้ชสามารถพาทีมถูถ่ายมาได้อย่างน่าชื่นชม ผลงานทัวร์นาเมนต์นี้รอบก่อนหน้านั้นผ่านยักษ์ใหญ่จากฮอลแลนด์อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้แบบฉิวเฉียดสุดๆด้วยสกอร์รวม2นัด 3-2 แต่เมื่อหันไปมองฟอร์มในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วน่าหวั่นใจอย่างมากทำแต้มหล่นเป็นว่าเล่นจนโอกาสแย่งชิงพื้นที่ไปลุยบอลยุโรปนั้นเลือนลางเต็มทีอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง มีแต้มตามอันดับที่ 5 อย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานอยู่ถึง 11 แต้มเลยทีเดียว แถมการลงเล่นนัดล่าสุดก็บุกพ่ายชาวเกาะกายาลีแบบหมดรูป2-3 สำหรับสภาพทีมของพวกเขาในการบุกเยือนแดนผู้ดีจะอดใช้งานตัวหลักอย่างเปโดรและนิโคโลซานิโอโล 2 ปีกตัวจี๊ดที่เข้าโรงหมออยู่ รวมไปถึงจาลูก้ามาชินีแนวรับสารพัดประโยชน์ก็ติดโทษแบนไม่สามารถลงช่วยทีมได้เพราะสะสมใบเหลืองครบโควต้าแต่ยังเหลือคริส สมอลลิงอดีตเด็กเก่าของเจ้าถิ่นที่คุมแนวรับได้อย่างไร้กังวล มาดูทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้กันบ้าง ฟุตบอลถ้วยเตะกัน 2 นัดแบบรายการนี้เหมือนบีบบังคับให้แมนยูที่เป็นเจ้าบ้าน เปิดเกมบุกอย่างถาโถมใส่โรม่าเพื่อตุนสกอร์เอาไว้ก่อนไปเยือนในเกมนัดชี้ชะตาที่อิตาลี ปัญหาของปีศาจแดงนาทีนี้นั้นอยู่ที่เกมบุกที่ดีแต่ป้อล่อไม่เป็นพอเข้าพื้นที่สุดท้ายกลับหาจังหวะจบสกอร์แบบจัดๆเน้นๆไม่ได้ ดีแต่จังหวะวูบวาบและยิงไกลเฉียวไปเฉียวมายังดีหน่อยที่แนวรับประคองตัวพาทีมเก็บแต้มได้อย่างน่าชื่นชม ส่วนทางทีมเยือนโรม่านัดนี้คงไม่มาตั้งรับเต็มตัวเพื่อรอแพ้แน่ๆ เพราะคงหวังเล่นงานเจ้าทีมจากจังหวะสวนกลับ โดยการอาศัยปีกสองข้างที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่จัดจ้านคอยป้อนบอลให้กองหน้าตัวเป้าอย่างเอดินเชโก้คอยจบสกอร์แบบโป้งเดียวจอด รูปเกมนั้นนี้คงออกมาสนุกสมใจแฟนบอลที่รอคอยชมกันจนดึกจนดื่นแน่ๆ ด้านอัตราต่อรองของฟุตบอลคู่นี้ที่ยึดจากเว็บไซต์ยูฟ่าเบทเปิดราคาออกมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อที่ 1 ลูก หมายความว่าเจ้าทีมต้องยิงถึง 2 ประตูเพื่อกินเต็ม ส่วนฝั่งโรม่าที่เป็นรองขอแค่ไม่แพ้ก็กินเต็ม หากโดนยิง 1 ประตูก็เจ้ากันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น มองจากราคาบอลแล้วมั่นใจได้เลยว่าปีศาจแดงเก็บชัยได้แน่ๆ ต่อให้ตอนนี้ค่าน้ำจะล้นแบบสุดๆ เหมือนถ้าอยู่โรม่าจะมีโอกาสชนะ เดิมพันมากกว่าก็ตาม อย่างไรก็ตามที่ราคาบอลเปิดมาเวอร์วังอลังการขนาดนี้ ต้องมีสาเหตุอะไรเป็นพิเศษแน่ๆ ซึ่งเมื่อค้นไปค้นมาก็ไม่พ้นเรื่องสถิติการพบกัน 6 นัดหลังสุด ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยปราชัยกับโรม่าเลยแม้แต่เกมเดียว แบ่งเป็นชนะ 5 เกมและเสมอ 1 เกม แถมทุกนัดที่เล่นในรังเก็บชัยได้ทั้งหมด แต่ยิงขาดเกิน 2 ประตูเพียงนัดเดียว ดังนั้นเมื่อต้องฟันธงทีเด็ดเน้นขอชี้เป้าไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าชนะนั้นชนะแน่ แค่รอลุ้นเม็ด 2 แบบเหนื่อยหน่อยเท่านั้น หากเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ที่เป็นนักเดิมพันจะรู้เลยว่าเมื่อใดที่ส่งเอดิสันคาวานี่ลงสนามมาทำประตูปิดเกมปีนี้พากินเต็มไปแล้วหลายนัด